คดีลับแจ็คเดอะริปเปอร์ EP ที่ 21 เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับ ทางด้านโปกีนั้นมาเผชิญหน้ากับแพนเซแล้วล่ะครับ แล้วโปกิคืออย่างตึงครับผมแม่งแบกรูปปั้นหินอันยักษ์ใหญ่เนี่ย จะเอารูปปั้นหินเนี่ยครับมาทุ่มใส่แพนเซครับแพนเซเองนี่ก็ถือกับอึ้งเลยนะครับในพละกำลังอันมหาศาลในความแข็งแกร่งอันมหาศาลของโปกินะโปกิโยนรูปปั้นหินไปแต่แพนเซนั้นก็สามารถใช้ดาบฟันขาดครึ่งได้อย่างง่ายดายครับโอ้ฝีมือดาบพี่ก็ตึงเกินนะแต่นั่นแหละครับผมตอนนี้เนี่ยดาบมันก็พังดาบมันก็บินไปนะเขาก็โยนดาบทิ้งครับพร้อมกับบ่นๆว่าดาบอันนี้เนี่ยเขาชอบซะด้วยนะแต่ว่าแหม่ดาบมันพังชำรุดเสียหายซะแล้วนะแพนเซก็พูดจายั่วยุโปกีนะครับว่าพอฆ่าคนหนึ่งไปแล้วเนี่ยคนอื่นๆก็จะบินเข้ามาลุมเหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟเลยนะเนี่ยติดกับง่ายเหลือเกินนะพวกมาเธอร์กูดเนี่ยมันทำให้การฆ่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนับว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของฉันเลยนะเนี่ยโอ้โหโปกีนี่คือหัวร้อนขึ้นมาเลยจ้าโปกีนั้นโจมตีใส่พื้นอย่างรุนแรงครับก่อให้เกิดแรงระเบิดแล้วก็หินจำนวนมากเนี่ยกำลังพุ่งเข้าไปหาแพนเซแพนเซก็กระโดดหลบออกมาได้อย่างฉิวเฉียดครับแต่ในทันใดนั้นเองเนี่ยเขาก็ไม่เห็นตัวโปกีแล้วนะครับโปกีนั้นอ้อมมาด้านหลังแพนเซและโจมตีครับแต่แพนเซมันก็ยังสามารถหลบได้อีกกันซะอย่างนั้นครับโปกีโจมตีต่อเนื่องครับผมในจังหวะนี้ครับมันต้องโดนแล้วครับแต่ปรากฏว่าแพนเซมันตึงเกินนะครับผมมันทำการใช้ดาบฟันมือโปกิไปเลยจ้าโอ้โหเรียกได้ว่ามือนี่คือแบบโดนผ่าซีกอะ โดนผ่าซี่ไปข้อแขนหนึ่งเนี่ยผมภาพอย่างเดือดนะแต่โปกีไม่สนแล้วครับเอาแขนที่มันเจ็บๆเอาแขนข้างที่โดนผ่าเนี่ยซัดใส่แพนเซไปทั้งอย่างนั้นเลยครับทำเอาแพนเซเนี่ยกระเด็นปลิวไปไกลเลยบอกเลยครับว่าเห็นมือโปกีแล้วเจ็บแทนนะแต่นั่นแหละครับผมการโจมตีเพียงแค่นี้เนี่ยยังไม่สามารถเผด็จศึกแพนเซได้หรอกนะแพนเซลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้มันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะเนี่ยขนาดแขนฉีกขาดแบบนั้นเนี่ยแต่นายก็ยังต่อสู้ได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฉันเองก็อยากจะเล่นต่ออีกหน่อยนึงเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าฉันสามารถฆ่านายได้เนี่ยนั่นก็แปลว่าศัตรูที่แข็งแกร่งคนอื่นๆก็จะตามมาหาฉันอีกสินะโปกิก็โมโหนะครับว่าเฮ้ยการต่อสู้ยังไม่จบซะหน่อยโว้ยอย่าเพิ่งคิดสิว่าแกเนี่ยสามารถฆ่าฉันได้แล้วนะฮะโปกินั้นพุ่งไปโจมตีใส่แพนเซอีกครั้งหนึ่งครับแพนเซหลบได้โปกิก็เลยทำการจับเก้าอี้เนี่ยเหวี่ยงใส่แพนเซครับแต่นั่นแหละครับผมแพนเซหลบได้ครับและในจังหวะนี้ครับโปกิเผยเห็นช่องว่างทำให้แพนเซนั้นก็รัวดาบกระหน่ำฟันกันแบบยับยับครับและตอนที่แพนเซฟันนี่คือแบบโอ้มันทำหน้าแบบโรคจิตออกมานะ โปกิกูโดนลัวยับเลยจ้าโดนลัวยับซะจนสุดเลยครับและแพนเซนั้นก็กระโดดเตะหน้าโปกิไปจังๆอีกหนึ่งดอกครับพร้อมกับบอกว่าการเตะครั้งนี้เนี่ยเป็นการเอาคืนเมื่อครู่นี้ยังไงเล่าโปกิเองก็ยังไม่น็อกง่ายๆครับยังยืนขึ้นมาได้อยู่ครับแพนเซเองก็ทึ่งเหมือนกันนะครับผมว่าโอ้โหยังอุตส่าห์ยืนได้อีกละเนี่ยโปกิบอกว่าเขาเนี่ยไม่ยอมแพ้แพนเซหรอกนะแต่นั่นแหละครับตอนนี้เนี่ยแพนเซต้องการเผด็จศึกแล้วเขาพุ่งกำลังจะไปโจมตีใส่โปกิครับแต่ปรากฏว่าในจังหวะที่โปกิกำลังจะโดนฟันคอเนี่ยมีคนมาช่วยเอาไว้ครับคนที่มาช่วยก็คือโนอานั่นเองจ้าโนอาทักทายกับโปกิเล็กน้อยครับทำเอาแพนเซเองก็งงเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมาได้ยังไงแล้วมาป้องกันการโจมตีได้ยังไงครับแล้วแพนเซเนี่ยก็โดนโนอาถีบแถมไปอีกหนึ่งทีด้วยนะโนอาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นสนุกแล้วก็มาเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นเพื่อนเล่นให้เองโปกิเองก็งงครับถามโนอานะครับว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะโนอาก็บอกว่าเขาเนี่ยกำลังตามหาพวกสามขุนพลอยู่นะแล้วเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาเขาก็เลยมาที่นี่ยังไงเล่าฉันดีใจนะที่นายยังมีชีวิตอยู่นะโปกิปล่อยตรงนี้เถอะนะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยฉันจัดการเองส่วนทางด้านแพนเซครับพอรู้ว่าคนนี้เป็นโนอาเป็นหัวหน้าของมาเธอร์กู๊ดเนี่ยโอ้โหเขาเองก็ดีใจนะครับว่านี่แหละคือค่ำคืนที่ดีที่สุดของเขาเลยนะเนี่ยที่เขาจะได้ต่อสู้กับหัวหน้ามาเธอร์กู๊ดนะแต่และแล้วครับผมอยู่ดีมีคนโผล่มาด้านหลังครับคนคนนั้นบอกว่ากระผมเองเนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองครับโผล่มาจากเงามืดกันเซงกันแจ็คเดอะริปเปอร์บอกว่าขอสวัสดียามเย็นนะขอรับแล้วก็ขอลาก่อนในเวลาเดียวกันเลยนะขอรับแล้วก็แทงเข้าไปชึกเนี่ยผม ลอบโจมตีแพนเซครับแต่ปรากฏว่าแพนเซเนี่ยมันเอามือมากันไว้ทันเว้ยฝีมือมันดีนะผมมันแบบว่าทันเล่ทันเหลี่ยมกันนะแพนเซพอรู้ว่าไอ้เจ้านี่เป็นแจ็คเดอะริปเปอร์แพนเซก็ดีใจอีกนะครับว่าโอ้โหพูดจริงเลยเนี่ยตอนนี้มีทั้งโนอามีทั้งฆาตกรต่อเนื่องเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลยนะเนี่ยแต่แจ็คก็บอกว่าแพนเซคุณต่างหากเล่าที่จะเป็นฝ่ายตายนะแจ็คใช้ดวงตาของเขามองสีแพนเซครับและแจ็คก็รู้สึกประหลาดใจนะครับว่าโอ้โหในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่แพนเซถูกลายล้อมไปด้วยศัตรูถึง3คนเนี่ยแต่สีสันของแพนเซนั้นกลับดูมีความสุขอย่างมากเลยนะแพนเซบอกว่าเอ้ยฉันต้องมีความสุขอยู่แล้วสิต่อหน้าฉันเนี่ยมีทั้งฆาตกรต่อเนื่องมีทั้งอันดับหนึ่งของมาเธอร์กูดนะทำให้ฉันเนี่ยสามารถต่อสู้กับเป้าหมายที่4อัศวินมังกรมอบหมายมาให้ได้พร้อมๆกันเนี่ยนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยแพนเซโจมตีใส่แจ็คทำให้แจ็คนั้นต้องกระโดดถอยออกมาครับแพนเซนั้นพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปแล้วเขาพุ่งเข้ามาหาโนอา โจมตีใส่โนอาครับโนอาเองก็เป็นฝ่ายตั้งรับแบบรัวๆครับผมแพนเซเนี่ยก็เป็นฝ่ายลุกไล่โจมตีโนอาแบบยับยับอะไรกันไปครับแจ็คเองก็บ่นนะครับว่าอะไรวะเนี่ยแม่งกลายเป็นว่าตอนนี้กระผมเนี่ยถูกทิ้งไว้ข้างหลังคนเดียวกันซะอย่างนั้นไม่สนใจใยดีแจ็คกันได้อย่างไรนะ และแล้วแจ็คก็ทำการกระตุกเส้นเอ็นนะครับผมทำให้การเคลื่อนไหวของแพนเซนั้นต้องชะงักไปครับเป็นทางด้านแจ็คเนี่ยเหมือนกับว่าแอบเอาตะขอเนี่ยเกี่ยวกางเกงของแพนเซไว้แต่แรกแล้วนั่นเองครับทำให้ในจังหวะนี้โนอานั้นมีโอกาสที่จะโจมตีใส่แพนเซได้ไป1ดอกครับแต่แพนเซนั้นก็ยังทนได้อยู่ครับการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปแพนเซบอกว่าตัวเขาเนี่ยรับรู้ได้ถึงความกระหายเลือดที่มันเสียดแทงทะลุมาถึงผิวหนังของแพนเซได้เลยนะเนี่ยพวกนายทุกคนนี่สุดยอดมากๆเลยนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยทางด้านโนอาครับผมเห็นดาบของมิกะอยู่ด้านหลังแพนเซครับโนอาก็เลยรู้ครับว่าเฮ้ยโอ้โหแกใช่ไหมเนี่ยที่เป็นคนฆ่ามิกะนะเอาดาบของมิกะคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะโนอานั้นด้วยความโกรธเกรี้ยวครับมีดของโนอาที่มันกำลังค้ำอยู่กับดาบของแพนเซเนี่ยเป็นทางด้านโนอาครับผมที่สามารถเอาชนะแรงของแพนเซไปได้เรื่อยๆครับจนมีดของโนอาเนี่ยครับผมทิ่มไปที่บริเวณใบหน้าของแพนเซนิดนึงเลยล่ะครับแต่แล้วครับผมอยู่ดีมีอีกคนนึงโผล่มาจ้ามีคนโผล่มาแจมอีกคนนึงครับผมกระโดดลงมาทำเอาพื้นเนี่ยระเบิดตู้มนะโอ้โห มึงกระโดดลงมายังกระเดอฮักครับซึ่งเขาคนนี้ก็คือขุนพลเพลิงคาคานั่นเองครับเป็นหนึ่งใน3ขุนพลสุดแกร่งครับโนอานั้นกระโดดถอยออกมามายืนอยู่ข้างๆแจ็คครับทางด้านคาคาเนี่ยก็มีการคุยกับแพนเซนะครับว่าตอนนี้พวกเราถูกอัศวินมังกรเรียกตัวกลับไปที่สำนักงานใหญ่นะเขาเนี่ยมาตามตัวแพนเซครับแพนเซเองก็บ่นๆนะครับว่ากำลังต่อสู้แบบมันๆเพลินๆเลยนะ โดนเรียกกลับกันซะอย่างนั้นครับแต่คาคาบอกว่าเอาหน้าเรื่องการต่อสู้เนี่ยตอนนี้ไม่สำคัญแล้วนี่เป็นคำสั่งนะเราต้องกลับกันก่อนสิซึ่งในระหว่างที่2คนนี้พูดคุยกันอยู่นะครับแจ็คดิริปเปอร์ฉวยโอกาสปามีดไปใส่คาคาครับแต่คาคาเนี่ยก็เอามือเนี่ยมาป้องกันเอาไว้ได้นะแจ็คบอกว่ากระผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครนะแต่ว่าเข้ามายุ่งระหว่างการดวลต่อสู้แบบนี้เนี่ยมันไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนะขอรับคาคาได้ทำการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีดที่ปักอยู่ที่แขนเนี่ยกระเด็นหลุดออกมาเลยครับแล้วปรากฏว่าแผลนะครับผมมันควรจะมีนะแต่ปรากฏว่าไม่มีแผลจ้าแผลนั้นทำการรักษาตัวเองหายดีเป็นปลิดทิ้งไปเลยครับคาคาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีเวลามากพอที่จะมาจัดการเรื่องของแจ็คเดอะริปเปอร์หรอกนะตอนนี้เนี่ยเขาถูกเรียกตัวต้องกลับไปหาหัวหน้าก่อนนะ ทางด้านแจ็คเองครับผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับที่บาดแผลของคาคาหายไปนะ ทางด้านแพนเซก็เลยบอกว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพลังหางของฟีนิกซ์นะ มันเป็นพลังที่ค่อนข้างน่าเบื่อมากเลยล่ะ ถ้ามีร่องรอยจากการต่อสู้จากการรบใดๆเนี่ยแผลมันก็จะหายไปภายในพริบตาเลย เจ้าแจ็คพอรู้ดังนั้นครับ ก็รู้สึกว่าโอ้โหพลังฟีนิกซ์อย่างนั้นเหรอ โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเนี่ย นั่นแปลว่ากระผมเนี่ยจะสามารถฆ่าคุณกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมครับฆ่าไปคุณก็ไม่ตายนี่นา มันเหมือนกับความฝันเลยนะเนี่ย โอ้เจ้าแจ็คโรคจิตอีกแล้วจ้า <laughs> แล้วก็เป็นการจบเรื่องราวใน EP 21 แต่เพียงเท่านี้ครับ